วันนี้จะพาไปตามล่าหาฟิล์มหนังไทยเก่าๆนะครับที่โรงหนังศิริวัฒนารามาหรือว่าชาวบ้านจะเรียกว่าโรงหนังปงรามาอยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาครับ พวกเราเดินทางไปเมื่อวันที่หกพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ นี่เป็นบรรยากาศแถวๆหน้าโรงหนังนะครับนัดกับเจ้าของโรงหนังไว้ว่าเดี๋ยวตอน สายๆนะครับพวกเราจะขอเข้าไปเพื่อที่จะ สำรวจฟิล์มหนังนะครับ ฟิล์มหนังชุดนี้นั้น ผู้ที่อนุเคราะห์นะครับให้เงิน เพื่อที่จะไปซื้อฟิล์มหนังชุดนี้ก็คือพระเอกหนังไทยครับคุณ บินบรรลือฤทธิ์นะครับ ส่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาให้เรานะครับเพื่อที่จะไปซื้อหนังนะครับผู้ที่ประสานงานก็คนที่เดินไปเมื่อสักครู่แหละครับ คุณนุประเดิมนะครับ กับพี่เขมราชที่เป็นนักพากย์นะครับช่วยกัน ติดต่อประสานงานนะครับเนื่องจากว่าที่นี่ฉายหนังแล้วก็เก็บฟิล์มไว้นะครับ นอกจากฉายหนังโรงแล้วก็ยังฉายหนังกลางแปลงด้วยนะครับนี่เป็นจอหนังนะครับที่อยู่ในโรงหนังปงรามานะครับนี่เป็นอุปกรณ์ เครื่องฉายหนังต่างๆยังเก็บไว้อยู่นะครับเก้าอี้โรงหนังเห็นไหมครับศิริวัฒนารามานะครับ คุณยีนะครับก็เอามาให้ดูนี่เป็นใบปิดโปสเตอร์หนังต่างๆนี่เป็น เสาจอโครงนะครับเห็นไหมครับป้ายสมัยก่อนผู้ใหญ่สิบเด็กห้าบาทนะครับ นี่โชว์การ์ดนะครับกระเป๋าฟิล์มหนัง อยู่บนเวทีที่อยู่หน้าจอหนังนะครับตั้งเอาไว้สูงหน่อยนะครับกันน้ำท่วมนะครับก็มีฟิล์ม หนังไทยหนังจีนเยอะนะครับพวกเราก็ เข้าไปติดต่อนะครับแล้วก็เหมาฟิล์มออกมาทั้งหมดนะครับชั้นบนโรงหนังนะครับเป็นเก้าอี้ไม้นะครับ นี่ครับเมื่อตกลงกันได้เสร็จแล้วก็ให้ขนนะครับก็จ้างคน มาช่วยขนนะครับเจ้าของโรงหนังนั้นยืนอยู่ นี่คุณแตงโปสเตอร์นะครับเห็นโปสเตอร์หนังไม่ได้แล้วครับก็แบกนะครับนี่คุณยีนะครับช่วยถ่ายรูปนะครับเป็นหลานเจ้าของโรงหนังนะครับคนเมื่อสักครู่นะครับคุณจุ๊บมูวี่คลาสสิกนะครับ พอรู้ว่ามีฟิล์มหนังนะครับเห็นไหมครับก็ เรียกว่าดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่า ฟิล์มใช้ได้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเมื่อเหมาแล้วก็ต้องเอามาหมดนะครับก็ จ้างรถกระบะนะครับนี่เรื่องแผลเก่านะครับนี่คุณแตงนะครับ โชว์การ์ดลิขิตพิศวาสนะครับก็ขนย้ายฟิล์มนะครับ เอามาไว้ทั้งเรื่องนี้ก็ได้มานะครับมรกตดำนี่ปอบผีฟ้าพี่อีทอันทรนะครับตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับนี่เป็นโชว์การ์ดแผลเก่านะครับ คุณจุ๊บกับคุณแตงนะครับก็ดูฟิล์มนะครับ ฟิล์มก็จะออกสีชาวบ้านภาษาหนังเขาเรียกว่ามัน fade ๆนะครับมันออกแดงๆนะครับแต่ว่าก็ต้องเอามานะครับนี่นะครับฟิล์มหนังที่ เหมามาทั้งหมดนะครับ นับจำนวนได้นะครับก็ นำขึ้นรถบรรทุกนะครับเพื่อที่จะกลับกรุงเทพนะครับ นี่เรื่องเพชรสลัมนะครับอยู่ในรถตู้นะครับพวกเราไปก็ต้องไปรถตู้นะครับไปเป็นคณะนะครับแล้วก็ฟิล์มหนังก็ ขึ้นรถบรรทุกมาต่างหากนะครับนี่เป็นทีมงานที่ ขนมาให้เราที่กรุงเทพนะครับ ก็ค่อยๆนี่ถ่ายรูปกับเจ้าของโรงหนังนะครับ รับมอบเงินที่พี่บินเป็นคนให้มานะครับเราก็ไปซื้อฟิล์มชุดนี้มาได้นะครับ นี่เป็นภาพเก่านะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนี้นะครับผมจะให้เห็นหน้าตาชัดๆของเจ้าของโรงหนังนะครับ
ผมเป็นเจ้าของโรงหนังแห่งนี้นะฮะใช้ชื่อว่าโรง
คนนี้แหละครับ
โรงหนังศิริวัฒนารามานะฮะ สร้างมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยเก้า นะฮะ ตอนนั้น ตอนนั้นอำเภอปงขึ้นกับจังหวัดเชียงรายอยู่นะฮะ
ปัจจุบันเป็น
ปัจจุบันเป็นจังหวัดพะเยา
เป็นโรงหนัง ลักษณะเดียวกันอย่างปัจจุบันนี้เลย
ใช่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 
ครับ ชื่อโรงหนังนี้เอามาจากชื่ออะไรตอนนั้น
ก็นามสกุลนี่แหละครับผม
เอาจากนามสกุลนะครับ
ครับผม
คิดยังไงถึงมาสร้างโรงหนังที่อำเภอปง
เพราะว่าผมเป็นคนที่นี่ไง
อ๋อเกิดที่ปง
ฮะ
ครับ
เตี่ยแม่ผมอยู่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาค้าขายอยู่ที่นี่ฮะ
ครับ